สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักของคนที่ไม่มีคู่นะครับ ระหว่างวันที่ 21 สิงหาคมถึง 4 กันยายนของชาวราศีเมษสิงห์ธนู ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ และชาวราศีเมษท่านใดที่มีการเลิกรากับคนรักไปเนาะ ก่อนดูคลิปนี้เนี่ยไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกไปนานแล้วเนี่ยก่อนดูคลิปนี้ให้ไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ก่อนนะครับว่ายังตรงอยู่หรือเปล่าถ้าตรงอยู่เนี่ยแปลว่ายังไม่ได้โสดจริงนะจ๊ะก็ให้ดูคลิปความรักคนที่มีคู่ไปเลยแต่ถ้าไปดูแล้วไม่ตรงเนี่ยอันนี้แปลว่าโสดจริงแล้วล่ะคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงปัจจุบันเนาะ21 สิงหา20 สิงหาคมเนี่ยคนโสดชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้างเนาะ ช่วงนี้ฝนเอา ไปสนใจเรื่องการงานการเงินซะมากกว่าเพราะคุณรู้สึกว่าอยากทำให้ไปได้ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณเหมือนกันในหลายๆท่านเลยแหละนะส่วนใหญ่เลยแหละซึ่งคุณก็เลยโฟกัสในสิ่งเหล่านั้นส่วนเรื่องความรักอ่ะมันก็มีไหมมันก็มีแอบมองๆบ้างแหละนะก็ชุ่มก็ชวยบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่ เอาดีทางด้านนั้นเนาะยังไปมุ่งหน้าไปเรื่องการงานการเงินหรือการเรียนหรือเรื่องส่วนตัวซะมากกว่านะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะมาดูช่วงในอนาคตกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดแรกช่วงแรก เนี่ยเป็นคำทำนายระหว่างวันที่ 21 สิงหาคมถึง 27 สิงหาคมไพ่ชุดที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 28 สิงหาคมถึง 4 กันยายนนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะ21 ถึง 27 สิงหาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้เรื่องความรักก็มีแอบมองไหมมีแอบมองแอบเลแอบสนใจแต่ก็ยังรู้สึกว่า เรื่องการงานการเงินหรือเรื่องอื่นมันกำลังมีโอกาสดีๆเข้ามาหรือกำลังไปได้ดีอย่างคุณเลยพยายามทำเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จว่าโอกาสนี้พยายามทำให้มันดีก่อนนะครับส่วนเรื่องความรักเนี่ยพอคุณเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องการเงินการงานการเรียนหรือเรื่องส่วนตัวเนี่ย ทำให้เรื่องความรักไม่ได้มีโอกาสมองเท่าไหร่แต่จริงๆอ่ะมันมีคนถูกใจเข้ามาไหมมันมีนะแล้วช่วงนี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษด้วยชาวราศีเมษหลายๆท่านเลยจะมีคนมาถูกอกถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างหลายคน 80% น่ะชาวราศีเมษช่วงนี้เสน่ห์จะค่อนข้างดีนะถ้าเกิดมีต้องเป็นคนที่ไปเจอสังคมนู่นนี่บ้างเนาะถ้าไปทำงานกับบ้านเยอะบอกเอ๊ะไม่เห็นมีใครมาชอบเลยนี่ก็เพราะคุณไม่คุณเก็บตัวคุณจะอยู่ในช่วงพวก 20% ที่เหลือแต่ถ้าเกิดพวก 80% ที่เหลือเนี่ยไปนู่นไปนี่บ้างเนี่ยจะมีคนมาชอบจะเป็นที่ถูกตาต้องตาต้องใจกับหลายๆคนเลยล่ะนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่28 สิงหาคมถึง 4 กันยายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้เริ่มมีความเครียดเข้ามาเรื่องงานนะเรื่องงานมีความเครียดการเร่งเวลาเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำให้เรามีความอึดอัดใจนะครับทำให้คุณรู้สึกว่า เรื่องความรักก็เลยไม่ได้มองเลยเพราะเรื่องส่วนตัวมันเริ่มมีความเครียดเข้ามานะแต่ว่าถึงไม่ได้มองยังไงก็มีแอบไปเหล่ไปส่องไปดูคนนู้นคนนี้บ้างนะให้กระชุ่มกระชวยแต่ว่า ไปเริ่มต้นกับใครใหม่ได้ไหมช่วงนี้ไม่ได้เลยเพราะคุณรู้สึกว่าพยายามไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องส่วนตัวซะมากกว่าในช่วงนี้นะครับ เนาะก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีเมษไว้แค่นี้นะครับคนโสดถ้าชาวราศีเมษคนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีสิงห์นะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่นะครับของชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็ชาวราศีสิงห์คนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้เนาะ ก่อนดูคลิปนี้อยากรบกวนให้คุณกลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ไปดูก่อนว่าตรงอยู่หรือเปล่าถ้าตรงอยู่เนี่ยแปลว่าคุณยังไม่หลุดจากคู่เนาะแต่ถ้าเกิดไปดูแล้วไม่ตรงเนี่ยคุณถึงมาดูดวงในคลิปนี้ได้นะครับเพราะคุณเป็นคนโสดเต็มร้อยแล้ว เอาล่ะมาดูกันเนาะสิงห์คนโสดช่วงปัจจุบันเนี่ย20 สิงหาเป็นยังไงบ้างเนาะ ช่วงปัจจุบันน่ะช่วงนี้นะ ถึงจะมีสนอกสนใจใครถูกอกถูกใจใครเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีการสานต่อหรือปฏิปต่อกันเท่าไหร่นักแต่กลับกันในเรื่องการงานหรือเรื่องเตรียมติดต่อเนี่ยจะค่อนข้างประสบความสำเร็จอะไรที่เป็นการพูดจาเกี่ยวเรื่องการงานการเงินเนี่ยค่อนข้างไปได้ดีอย่างแปลกประหลาดมากๆเลยแต่เรื่องความรักกลับกลายเป็นว่าเงียบเหงามากๆเนาะมันได้อย่างเสียอย่างมากๆเลยนะครับแต่คุณก็รู้สึกเศร้าๆแหละเนาะบางทีบางคนเนาะ 20% เนี่ยของชาวราศีสิงห์คนโสดเนี่ย 20% ไปชอบใครบางคนอยู่ก่อนที่ผ่านมาพอมารู้ตอนนี้ เป้าโป๊ะเชเขามีคนใหม่ไปแล้วหรอเนี่ยก็มีความแห้วเกิดขึ้นนะครับนะช่วงนี้ก็เรียกว่าอะไรนะการเงินการงานการเงินไปได้ ปรับเปลี่ยนไปได้ดีแต่ความรักไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับมันยังเงียบเงียบเหงาเหงาอยู่เนาะแล้วชอบใครก็ค่อนข้างผิดหวังด้วยนะระวังนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้จะแบ่งเป็น2ช่วงเนาะช่วง ไม่ใช่สิไพ่แบ่งเป็น2ชุดชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 21 สิงหาคมถึง 27 สิงหาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 28 สิงหาคมถึง 4 กันยายนนะครับโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งให้เนาะแต่จะมีชาวราศีสิงห์คนโสดบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู 21 ถึง 27 สิงหาคมก่อนละกันช่วงนี้สิงห์คนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้สิงห์คนโสด 30% ยินดีด้วยอ่ะ 30% สิงห์คนโสดมันจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาสานสัมพันธ์และความสัมพันธ์จะเป็นแนวแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเข้าไปได้เรื่อยๆเหมือนกันก็ยินดีด้วยเนาะ 30% นะช่วงนี้มีคนอายุน้อยกว่าอาจจะเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วหรือเจอใหม่ๆเนี่ยเข้ามา มีการสานสัมพันธ์เกิดขึ้นนะหลุดจาก จะได้หลุดจากคนโสดไป แต่ส่วน 70% ที่เหลือล่ะเป็นยังไงมาดูคราวนี้มาข้ามมาดู 70% ที่เหลือเนาะ 70% ที่เหลือช่วงนี้จะได้รับคำชื่นชมการงานการเงินหรือการเรียนอะไรเงี้ยจะค่อนข้างแบบว่าได้รับคำชื่นชมหรือไปกับใครเนี่ยคนรอบๆตัวก็ให้ความเอ็นดูเมตตาเอ็นดูเรานะครับแต่เรื่องความรักกลับเงียบเหงามากๆเลยเนาะ 70% นะครับคุณก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็อยากมีคนเข้ามาเหมือนกันเนาะแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรฉันก็อยู่งี้ฉันก็ไม่ตายนี่ก็อยู่ได้ฉันก็ไม่สนใจเรื่องอื่นไปสนใจเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปสนใจเรื่องเพื่อนฝูงนะมากกว่านะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ 28 สิงหาคมถึง 4 กันยายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะช่วงนี้ระวังนิดนึงเนาะระวังชาวราศีสิงห์หลายๆท่านจะเจอคนแบบว่าไม่ค่อยจริงใจเข้ามาเนาะ1เจอคนไม่จริงใจ2เจอมิจฉาชีพฉะนั้นต้องระวังทั้งสองทางเลยเนาะถ้าใครมาชวนทำอะไรนู่นนี่นั่นพูดจาดูดีแปลกๆเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับชาวสิงห์คนโสดเนาะแต่ชาวสิงห์คนโสดรู้ทันแหละไม่เป็นไรเนาะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แล้วช่วงนี้เองเนี่ยนะสิงห์คนโสด ความรักมันนิ่งพอมันนิ่งมากๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเรื่องการงานจะได้รับข่าวดีเข้ามานะ หรือถ้าไม่ใช่เรื่องการงานก็เรื่องส่วนตัวเนี่ยจะรับข่าวดีที่คุณรอคอยคาดหวังไว้เนี่ยช่วงนี้จะได้ข่าวดีค่อนข้างดีมากเลยคุณจะค่อนข้างดีใจแต่ความการเนี่ยความรักค่อนข้างเงียบนะครับ เงียบจริงๆนะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ นะครับก็จบการดูดวงความรักชาวสิงห์คนโสดไว้แค่นี้นะครับชาวสิงห์คนโสดท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์ไปได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าเอ้ยไม่ใช่สิช่วงต่อไปของชาวธนูคนโสดเนาะ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงความรักคนโสดหรือคนที่ไม่มีคู่ของชาวราศีธนูนะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้ว มาดู แล้วก็ชาวธนูคนโสดท่านใดที่มาดูดวงในคลิปนี้เนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเลิกกันไปนานแล้ว กลับไปดูดวงคลิปความรักคนที่มีคู่ก่อนเนาะที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ตรงอยู่หรือเปล่าถ้าตรงอยู่เนี่ยแปลว่ายังโสดไม่จริงก็ให้ดูคลิปนั้นไปเลย แต่ถ้าใครไปดูมาแล้วเนี่ย ไม่ตรงเลยความรักคนที่มีคู่เนี่ยอันนี้โสดแล้วมาดูในคลิปนี้เอานะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะธนูคนโสดว่าช่วงปัจจุบันเนี่ย20 สิงหาคมเป็นยังไงบ้าง 20 สิงหาคมช่วงนี้ฝึกพยายามทำอะไรอย่างในเรื่องการงานการเงินให้ประสบความสำเร็จค่อนข้างเหนื่อยเพราะคุณทำอะไรไปเนี่ยจะโดนขัดขวางค่อนข้างเยอะคนไม่เห็นด้วยค่อนข้างเยอะคุณเลยค่อนข้างเหนื่อยมากๆแต่คุณก็มีกำลังใจที่ดีอยู่นะครับแต่พอคุณเหนื่อยอย่างเงี้ยมากๆเนี่ยเรื่องความรักมันทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยมองไม่ค่อยโฟกัสเพราะคุณรู้สึกว่าอยากทำเรื่องนี้ให้ดีก่อนนะ เรื่องความรักเลยไม่มันไม่โฟกัสเลยไม่ได้หันไปมองเลยในช่วงนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ ไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 สิงหาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 28 ถึง 4 กันยายนนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะ21 ถึง 27 สิงหาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างจ้าชาวธนูคนโสด ธนูคนโสดช่วงนี้รู้สึกว่าอยู่คนเดียวไปก่อนจ้าฉันก็มีความสบายใจดีไม่มีใครก็แฮปปี้ดีนะแล้วก็ได้เอาเวลาไปสนใจเรื่องการงานการเงินเรื่องที่จำเป็นก่อนตอนนี้คุณเลยค่อนข้างเไม่มีก็ไม่เป็นไรช่างแม่งจะไม่สนใจเรื่องที่จำเป็นก่อนดีกว่าถ้าคนไม่ดีไม่เข้ามาช่วงนี้ไม่เป็นไรที่อยู่คนเดียวได้ฉันก็มีความสุขดีนะฉันไม่จำเป็นต้องไปมีคู่เป็นใครก็ได้ฉันเอาเรื่องการงานการเงินที่ให้ดีก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ 28 ถึง 28 สิงหาคมถึง 4 กันยายนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้รู้สึกว่าจะโดนกดดันจากคนรอบๆตัวค่อนข้างเยอะนะครับชาวธนูพอโดนกดดันจากคนรอบๆตัวค่อนข้างเยอะเนี่ยเรื่องความรักก็เลยรู้สึกไม่ค่อยสนใจใครจริงๆชาวธนูช่วงเนี้ย ประมาณ 40-50% เลยมันจะมีคนมาชอบคุณเนาะคนที่เด็กกว่าที่ผิวออกสีเหลืองผิวถึงเหลืองถึงขาว นะครับ ซึ่งคุณแต่ว่าคุณจะไม่หันไปมองบางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะว่าคุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องส่วนตัวซะเป็นหลักมากกว่านะครับมันทำให้คนเหล่านั้นไม่กล้าเข้ามาทำให้เสียดายโอกาสเหมือนกันเนาะนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะชาวธนูรู้สึกว่าช่วงนี้นะอยากเคลียร์ปัญหาเรื่องส่วนตัวซะมากกว่าเรื่องความรักเลยไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็จบการดูดวงความรักคนโสดของชาวราศีธนูไว้แค่นี้นะครับชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า